แบบนี้ห้ามทำอีก เจ้าไร้ยางอายได้แต่อย่าทำชื่อเสียงตระกูลเสวียเสื่อมเสีย
โอ้ ที่แท้กลัวข้าทำให้ขายหน้า ง่ายนิดเดียว ในเมื่อรำคาญที่ข้าใช้แส้เสวียนักละก็ถ้างั้นข้าเปลี่ยนแส้เป็น เยียน
เจ้าคนสารเลว
เออใจเย็น
เจ้าลูกเนรคุณ
เสือติ้งไฟ
ๆใจเย็นๆ
เจ้ากล้าอกตัญญูท่านพ่อ รู้จักเคารพผู้อาวุโส
อืม นี่
เสวียติ้งเฟย
เจ้ากล้าตบแย่เอ๋อของข้าเหรอคิดจะทำอะไรกันแน่น่ะฮะ
เป็นแค่ลูกอนุคนหนึ่งทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้กับพี่คนโตล่ะฮะ แล้ววันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าอะไรคืออาวุโส อะไรคือเออเออ จะทำอะไรอ่ะ
ลูกเวรอย่างเจ้า จะบอกให้นะ
เอ้ยเฮ้ย
หากข้าไม่สั่งสอนเจ้า ไม่ใช่เจ้าบ้านตระกูลเสวีย
โอ๊ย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  โอ๊ย ฮะ โอ้ยเจ็บอ่ะเจ็บจังเลยเสียยวน
โอ้ อยู่ๆขา
เฮ้ยท่านอิจฉาที่ข้าได้รับพระเมตตา กล้าลงมือตีข้า ท่านอย่าลืมนะข้าองครักษ์จงหยงที่ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งนะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยจะทำอะไรอ่ะ
ไอ้ลูกเวร จะบอกให้ อย่าว่าแต่เป็นองครักษ์ตัวเล็กๆต่อให้เจ้านำทัพออกรบ ก็อย่าคิดมาอวดดีที่จวนข้า
ถ้าทำข้าเจ็บนะโอ้โถเอ้ย
อ๋อท่านพี่
หยุดเดี๋ยวนี้
ติ้งกัวกงตีคน
หยุดเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อ๋อเจ็บอ๋อ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อเฮ้ยอ๋ออ๋อ
อ๋อท่านพี่
อ๋อ เจ็บจังเลย
เฮ้ย
อ๋อท่านพี่
ท่านพ่อ
ท่านพี่อ๋อท่านพี่
ท่านพ่อ
อ๋อท่านพี่ของข้าโอ้
โอ้ยเอวข้า เอวข้า
ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
นี่แน่
โอ้เย่เอ๋อ
โอ้ย เจ้าลูกเนรคุณ
นี่ตีคนแล้วติ้งกัวกงตีคนแล้วใครก็ได้รีบมาดูหน่อยเร็ว